ติดเครื่อง ลุยต่อครับ หลังจากที่ปั่นไปแล้วก็จอดพักไปแป๊บหนึ่ง พักจังหน่อยแล้วก็ ปั่นต่อครับ มีหลายให้ครับ มื้อนี้ต้อง ปั่นเรื่อยๆครับ ช่วงแรกๆก็ ออกตัวซ่าๆนะครับ เพราะว่าช่วงระยะสั้นๆครับ ค่อยๆปั่นมาเรื่อยๆครับ เป็นการ ปั่นเลาะมุมก่อนครับช่วงนี้ เลาะ ไปตามขอบข้างหน้าก่อนครับ เลาะมาจังหน่อยก็ พอถึงระยะไกลๆก็ ไวเลยครับบัดนี้ พูดแล้วครับสัตว์ดวกๆเลย ไปครับ พอมาระยะใกล้ๆก็ ออกตัวซ่าๆคือเก่าครับค่อยๆไปคือเก่าครับนี่ครับ ระยะมันใกล้ครับ ระยะทางใกล้เขาก็ ไปแบบค่อยๆครับ ช่วงแรกๆนี่สิปั่นเลาะขอบไปซะก่อนครับ ปั่นเลาะไปตามคันนานี่แหละครับ ปั่นเก็บรอบนอกไปก่อนครับ พอเริ่มปั่นรอบนอกทั่วแล้วก็ปั่นตีโค้งเลยได้ครับบัดนี้ ตีโค้งเป็นวงกลมเลยครับเป็นวงรีครับ ตีโค้งเป็นวงรี ยาวๆเลยครับบ่ต้องถอยครับช่วงนี้ ส่องหาเบิ่งปลาอยู่ครับ หลังจากที่ฝนตกนี่ปลาก็ขึ้นมาเลยได้ครับนี่ในไหนานี่มีปลาอยู่ครับ แต่ว่าน้ำหลาย ปลาก็บ่ค่อยเห็นหรอกครับ แต่ก็พยายามส่องอยู่ครับ เพื่อ เพื่อได้ปลา ไปแจ้วครับ ที่เคยได้ก็มีปลาคอปลาดุกครับแล้วก็ปลาเข็งครับ แต่ว่าปลาเข็งนี่สิหลายกว่าหมู่อยู่ครับ สิได้หลายกว่าปลาคอปลาดุกอยู่นะครับ แต่มื้อนี้ยังบ่เห็นเลยครับ อ่ะส่องไปเรื่อยๆก่อนครับ แต่ละไร่นี่ก็ปั่นประมาณสองรอบครับ ก็คือเพิ่นสิปั่นไปแล้วก็ปั่นกลับครับ ปั่นกลับ ปั่นไปรอบหนึ่งแล้วก็ปั่นกลับรอบหนึ่งครับ เป็นสองรอบพอดีครับ ถ้าปั่นทั่วแล้วก็ ก็สิเอาเลยแหละครับ ตอนนี้ก็ ปั่นย้อน ย้อนกลับอยู่ครับตอนนี้ ปั่นอีกทางหนึ่งอยู่ครับ นี่ครับ ถ้าปั่นช่วงกลางนี่ก็สิไวครับ เพราะว่าบ่ต้องถอยรถ เป็นการปั่นวนเลยครับ นาก็ไร่บ่ใหญ่ครับ เป็นนาไร่น้อยๆ นาไร่น้อยก็สิได้ถอยดูล่ะครับ ปั่นไปจักหน่อยก็ฮอดคันนา พอฮอดคันนาก็ได้ถอยครับ โอ้ น้ำก็อยากหลายอยู่เด้อครับนี่ เหลียวบ่อยากเห็นปานใดครับ เหลียว เหลียวบ่เห็นดิน น้ำหลายครับ เป่งบ่ทัน ฝนตกลงมาตลอดเลยครับ เป่งน้ำก็ ฝนตกลงมาใส่ จำเป็นต้องปั่นเลยครับ เพราะว่า ต้องใช้เวลาครับ ปั่นแบบ น้ำหลายๆนี่นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเก็บรายละเอียดแล้วครับ ใกล้สิแล้วแล้วล่ะครับ ตอนนี้ ก็ ช่วงกลางๆนี้แล้วแล้วครับ ตอนนี้ก็เหลือ เหลือเก็บรายละเอียดตามขอบตามมุมครับ ปีนี้ กบก็น่าสิหลายครับ ปลาก็คือสิหลายคือกันครับ เพราะว่า น้ำ น้ำมีหลายครับ ฝนตกมาตลอด กบกับไข่ กบไข่ออกลูกหลายครับ ปลาก็ขึ้นสะดวกสบายเลยครับ ปลาขึ้นแบบบ่ติดขัดครับ นี่ สังเกตเบิ่งแล้วครับนี่ น้ำหลายครับ น้ำหลายครับ มีกบมีปลาในไร่นาครับ เดี๋ยวดำนาแล้วก็เฮ็ดลี่ใส่แล้วครับ เฮ็ดลี่ดักปลาครับ เดี๋ยวปั่นรออีกจักหน่อยก็ใกล้สิแล้วแล้วเด้อครับนี่ ตอนนี้ก็ เป็นการปั่นวน รอบสุดท้ายแล้วครับนี่ นี่ครับ วนไปนี่ก็พอแล้วครับนี่ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ